สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family ค่ะ วันนี้เรามาตัดหญ้ากันนะคะ หญ้าดูค่ะ ต้นสวยมากเลย ตอนนี้พ่อพลตัดเสร็จแล้วร้อน พักก่อนค่ะ เข้าร่มก่อนนะคะ ลำสวยมากเลยค่ะ ใช้เครื่องตัดนะคะวันนี้ พ่อพลบอกว่าใช้เครื่องตัดมันจะเร็ว เสร็จแล้วก็ต้องมาหอบขึ้น หอบขึ้นรถนะคะ อันนี้ก็คือตัดไปงดก่อนค่ะ ก็จะยาวมาแล้ว สวยค่ะ ต้นใหญ่ลำใหญ่มากเลยค่ะ แต่ว่าทางนี้จะลำเล็กหน่อย ทางนี้ใส่ปุ๋ยไม่ถึง มูลช้างไม่ถึงนะคะ อันนี้หญ้าใส่มูลช้างนะคะ สวยงามไหมคะ อันนี้ก็จะตัดพวกยาวๆสูงๆให้หมดก่อน ถึงจะมาตัดสั้นๆ นี่ตัดไปแล้วสองรอบค่ะ กำลังจะขึ้นมา อยู่ที่สวนหลังบ้านของคุณตาคุณยายนะคะ คอกวัวคุณตาคุณยาย นี่ตัวนี้พ่อพลก็เข้าร่มอยู่ น่าจะเดินไปหน้าบ้านนู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหอบขึ้นรถกันนะคะ ช่วงบ่ายๆเลย ติดทุ่งนานะคะพ่อพลมาพักเหนื่อย ร้อนวะสัน
หอมกันครับ
ฮะ
วัวมันอ้าวหนูมาถ่ายรูปนี้เนาะ
ร้อน ถอดเสื้อเลยเหรอ
ครับ
หอนแห้ง เอาอันนี้หญ้านี่
ขี้หมูเออเออขี้หมูตรงนี้เลยขี้หมูขี้วัวเลยกินไม่ได้หรอก
กินได้บ่
ไม่ได้
คืองามแต่เนาะ
อืม
สวยงาม
อ่อน ไม่รู้
ไหนหมูหมูยายอยู่ไหน หมูคุณยายบอกว่าคลอดลูก โอ้นู่นไงคะ คลอดลูก ได้กี่ตัวเนี่ย อุดอุด คุณยายก็เลี้ยงหมูด้วยนะคะ เลี้ยงวัวด้วย โอ้ ดูน่ารักจังเลย ห้าตัว ดูแม่เขานอนสบายมาก ลูกๆก็ เคลิ้มหลับเหมือนกัน คลอดมา ห้าตัวนะคะ คอกหมูคุณยาย นี่ก็เป็นคอกวัวค่ะทางนี้ ติดทุ่งนานะคะ อันนู้นก็น่าจะเกี่ยวหญ้าให้วัวนะคะน่ะ เกี่ยวหญ้าให้วัวค่ะ ตรงนู้นนะคะ หลังบ้านคุณยายก็จะมองไปเห็น ริมน้ำมูลค่ะ นู่นค่ะ นู่นนะคะ น้ำมูล ทางเข้าวัดป่าน้องพยอมทางนู้นนะคะ บ้านของคุณยายจะอยู่ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้าน อันนี้คือหมู่บ้านเรา เอ๊ะมองไป สาวพันธุ์นะคะ เห็นแต่ตูดสาวพันธุ์ค่ะ นู่นสาวพันธุ์อยู่ตรงนี้นี่เอง สาวพันธุ์ค่ะ เห็นแต่ บั้นท้าย เห็นไหมคะ นู่นนะคะ เห็นแต่บั้นท้ายนะ บ้านของสาวพันธุ์จะอยู่ทางทิศตะวันออกค่ะ บ้านของน้องวาจะอยู่ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน อันนู้นก็จะเป็นทางเข้าวัดป่าน้องพยอม แล้วก็เป็นถนนริมน้ำมูลนะคะ เมื่อก่อนน้องวากับแม่ดาวรุ่งจะอยู่ริมน้ำมูลนี่แหละ อยู่ตรงต้นสะเดานี่แหละค่ะ ตอนน้ำขึ้นเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นน้ำโคลงค่ะ คลองส่งน้ำยาวมาเลยค่ะ ป่าหญ้าน้องวาก็จะอยู่ทางนี้นะคะ เดี๋ยวพ่อพลเตรียมจะ หอบหญ้าขึ้นรถ นี่นะคะ ตัดเสร็จแล้ว อ่ะพ่อพลอันนั้นเขาให้หอบได้บ่
ฮะ
ใช้อันนั้นบ่หอบ
ผมเอามาทำร่มครับผม ร้อนเนาะ
ร้อนแล้วเนาะมาตัดช่วงบ่ายเนาะ ตัดช่วงบ่ายมันก็ร้อน นี่มาตัดทางนี้ด้วยนี่หญ้า สวยสวย ข้างหลังนี่ก็จะเป็นที่ของ ของน้านะคะ มันก็จะเป็นไอ้หญ้าของคุณยาย คุณยายปลูกให้วัวค่ะ แต่ถ้าน้องวาไม่มีก็ คุณยายบอกว่าให้มาตัดได้เลย <laughs> อันนั้นคือที่ของคุณยาย ตรงนี้ไม่ค่อยจะสวยค่ะ จะเหลืองๆหน่อยเพราะว่าไม่มีมูลช้างมาใส่ตรงนี้ มูลช้างจะใส่ตรงเขียวๆตรงพ่อพลตัดนู่นนะคะ อะไรพ่อพุนฮ่าฮ่าฮ่าอะไร แดดกำลังร้อนเลยก็มาตัดหญ้าเนาะ
มันมีหญ้าให้ช้างกินเด้
วันนี้ไม่มีหญ้าสักต้นเลยนะอยู่บ้าน
นั่งไงงั้นมันมีหญ้านะ ที่เจ้าแต่ว่าเจ้าหิวเขาเจ้าก็ต้องอยากเจ้าก็ต้องอยากกิน
โอ้โหดู
เออ
<laughs>
ฮ่า ฮ่า พักร้อนก่อนครับทีแรกถ้าทีแรกว่าจะไปอาบน้ำนะ จะอาบน้ำ น้ำเย็นเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบน้ำอุ่น ต้องกองกองไว้ก่อนกันเด็ก
ออกมาแล้วนะคะ แม่ดาวก็จะตัด เอาแต่ใบ ส่วนต้นจะให้ คุณยายไว้ปลูก สวยมากค่ะ นี่แม่ดาวจะตัดให้พ่อพลแบกมานะคะ ตัดเอาต้นไว้ปลูกค่ะ
อ้าว เชื่อปากนี้มันมีปากมีเสียงไงหมอ อ้าว
ว่าตัดไปวะเนอะ
เยอะดูสิครับแม่แม่ คนอู้อีกแล้วครับ อู้อีกแล้ว โอ้วันนี้หญ้า หญ้าสวยมากเลยครับ แต่เสียดายมากเลยเพราะว่า เรามาตัด ช้าไปนิดนึงเพราะว่ามันเฉะ ครับ มันเฉะครับ เพราะว่าฝนตกบ่อยเหลือเกิน
ฝนตกเมื่อคืนแรงมากค่ะ
อืมฝนตกบ่อยมากมาก ตอนนี้ก็ ประมาณว่า พอฝนตกบ่อยปุ๊บมันเฉะเนาะ พอมันเฉะปุ๊บ ก็
ฝนตกแรงค่ะ
รู้ว่า
เดี๋ยวแม่ดาวก็จะตัดต่อก่อนนะคะ
ต่อไม่รู้
เพราะว่าได้หอบมาแล้ว
โอเควะ
อะไรนะ
ต่อไม่รู้จะโอเคไหม
โอเค
เนาะน่าจะ
ของชอบเลย
อ่า เพราะว่า
ก็ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะ ช่วยกัน ตัด
<laughs>
หญ้าก่อนนะคะ
อ่า
ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
เวลาต้องมาช่วยพ่อพลแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ